เป็นโตจังสิแมงแค่งีเป็นแบบนี้เด้อพนะี่น้องตัวน,นี้น้อยจังสิตัวนี้มักก็สิเป็นนางมันสิใหญ่ๆเลยมันตายดิเวลามันเหี่ยมันสีแดงแลนะ้วนี่ยให้เราเมื่อข่อยแดงหนบบ่ได้พี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้องเนอสบายดีพี่น้องฝั่งลาวสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยเฮาลุงป้านนะ่ะอาพ้อยู่เหนอืออยู่ใต้อยู่ไกลอยู่ไกลเนอวันนี้ สบายดีตอนแลงพี่น้องตอนประมาณสามโมง,งนี่งหลกะก็คือการสิพาทุกคนนั้นมาหาแมงคงอีกเธื่อนหนึ่งพี่น้องไปหาแล้วเมื่อก่อนมันร้ายเลยก็สิมาพาทุกคนมาหาอีกเถือ่อต้องตามหาให้เจอพี่น้องเพราะว่าอันกล้าไปหาเมือ่อนอนมันยังมันยัง่งเหินแมงคงจากโตหลายๆคนกับโบหัวมันเป็นจังไรแมงคง ืัอนี้คลิปนี้กลับมากับละไมพี่นอ้องละไมละไมก็มากับละไมเนาะไอ้กิโลขาบริมาเอโวงูพี่นอ้องงูมันอยู่ทงหัวข่อยเล้วะน่ะดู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 ดดดูดดดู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 ไูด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 ูููน ไปพี่น้องอาพี่น้องออกไปเบิ่งกันเลยบัดฮอดขันหินแมงแข้งค่ร์โบเฮนแล้กัแล้วตอนนี้กาก็มาฮอดตายแมงแข้งแล้วต้นนี้ก็มีอยู่แต่บหลายพี่นอ้องเขาเจ้าเอาก่อนนลนี่แมงแข้งมันสิอยู่แต่ในใบจิกนะพี่น้องมันอยู่จะอยู่แต่ในต้นจิกจะคอยสื่อยิงให้เบิ่งผู้สิ่เห็นไว้นี่ปรบัดี้เอ้ย,อย ก็คือห้าสีใส่กระตุกเนหอยที่ใส่กระต,ตุกหน่อยค่ะมันเต็มกระตุกหน่อยถือว่าโอ้ยได้หลายอลไรที่น้องนีอันเสียวน้ำสูงตื้ีหน่อยหัวจี้มาลูกบอกหอยทขึ้นเอาเด้ นี่พี่โนโอ้องคอยใส่ถูกคุณเบิกมันสิเป็นแมงแข้งกบนนี่พี่โนโอ้องมันสิเหนียวใส่ใมือแดงมือดำหมดคอยกับเรมมาใส่สุมือครับเหนียบใส่ในพี่โนโอ้องใส่ถุมือมีบ่าเอาบปเมยนี่เป็นสงม,มือแล้วใส่สุมือก่อนพี่โนโอ้อง เขาต้องใส่ชุดม,มือควา้าเขาอย่ามันมันเหนียวใส่เขานะเ <c oughs> <c oughs> ขาจะมาหาเขาจะอะไรเขาจะ start จะเสียใจจะ s t a r เป็นต้นไปแล้วบินไปเลยตัวมีปี๊มันสุดที่สุดแล้วคอยจี๊ดจี้จะจีลดจี้เนาะ de maniobra se está แม่เบิง่งมันเป็นโตจังสิแมงแขงันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเป็นตัวในน้อยจังสิตัวนี้มากก็สิเป็นนางมาางันสิใหญ่ๆเด้อมันตต่ดิกเวลามันเหนียวมันสีแดงแล้วนี่นะที่เราเมื่อข่อยแดงเลยมันเหนียวแล้วมันสิดแดงอ่เป็นแบบนี้สิเก็บใส่น้ำนี่พี่น้องแมงแขงบูวทุกคนสิเห็นมัน กล่องมันแบบโฟกัสเดี๋ยวก็สิเอาให้เบิ่งเด้อตัวมันต่ำแล้วเขาก็เอาง่ายอยู่คันมันสูงเอายากอันนี้เฮอยามันเหยียวใส้มือบางคนเขาก็คอยเอาสิเซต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 ไรซเอายากดียากเขาก็เอาเรนนี้นี่พี่น้องเอ้ยนี่เป็นแมงแบบนี้ตายแล่ตาแล่ตกเลยตก เนี่ยเปสีไรพี่น้องเนี่ยท่านเห็นมีบ่อยจางนี่ยฮะไม่อยา,ากเห็นเนาะมันตายอยู่แี่นี้พี่คอเก็บกันพี่น้องสองสามตัวตื่นกันบ่อนลเล็กแล้วละหน่อยมันสเนนีเป็นโตแบบน,นี้ <c oughs> หัวเห็นหรือบ่อยเนี่เป็นแบบนี้ mặc hại của chúng ta cho sự mặc lấy gây sự mặc hại gây sự มันละกันอไว้ไว้แม่่่ตัวคนเดียวระตาตัวหน่อยกคนตัวนี้ค่ะกระด้เก็บแมงค eng อะไะเน้องไรน้อยหนึ่ง บ่เกือบบอ่พอปนแจ๋วแรงโอ้ตอนนี้ก็เลาะมาทุทนบีทุเรนแล้วลงถอกลงทางอ้าวตัวน,นี้เขาเอาเขาเมดเลยมืออื่นสาวคอยชิม,มาใหม่พนนี่้อนเป็นอยลงมทางวัวไปทางไหนบ่เคยมาจากเถื่อทางนี้ ขย่างมาตำทางเลยกันสีไปแหวนลงใชนี้พ่อตอนนี้ก็มืดเติ๊ดเลยแม่งไอ้ได้เชน,นี้เขาไปหาได้จิตเต็มขู่เต็มเคงตัวไปวระบาดมาแต่ถ่ายมาแต่ถ่ายคลิปไปพ,พี่น้องม่ได้คอหาทางกลับก่อยิลัดเข้าป่านี้ไปบันนี้พี่น้องมอสเน็ก้ากะสิขอจบคลิปเลยเนอะ ขอบมกขอบใจสำหรับการติดตามหักสมตั้งแต่ต้นจนจบมไม่นีนนะ้ฮอตบ้านในฮอตโูบานแล้วกสิขอจบคลิปบ๊ายบายขอบมกขอบใจเอิ้นชินบกับไรพี่นองขอบใจหลาย,ลายๆเนอะ